ดดินไผ่พันสิกหายหานะฮะอันนั้นบ่อเพือหลังนั้นบ่อบ่อสองล้านสองล้านกีบบ่มีปลายแล้วป่ะเบว่าเรื Jamie, Jorge, ่องมีโอ้ยมันก็ต้องกลัวหันแหละเผื่อเด้เนาะเผื่อต้องเผื่อไว้เผื่อไล่ชุ่มไล่เส้นเผื่อจับชุ่มจับตาในุ่งในบ้านเนาะจะเศ้าเนี่ยจะซื้อมากเลยเนาะ ซึ่งมาคบคืดนี่ว่าเช็ดดิวเซนนีวน่ว่าเช็ดอ๋อว่าฝันชิไลออกชิมหามือว่าเช็ดประเห็นเนช้านี้แน่ฝันยังในออกเนาะประเด็นเช้านี่แหละฝันฝัไลออกบ้ตรเอาไป็นเด็เนาะฉันว่านเนาะอ้อมันชิพุกอีโดเบนี่ว<อ>่าฉันนะพี่เราเลยเนาะพุกเชดินคอยดีจีไอี บ่ยั้ามได้แล้วบ่เนาะได้แล้วคอยคุยกับบ่อจิตพอยจอยไปเบิ่งเงินชะทองบ่นทำก่อนค่อยไปชินั่งอยู่นี่แล้วค่อยก็ได้้เด้อเดี๋ยวค่อยถ่ายยู่นี่เด้อดีใจพยังบ่เนี่บ่อยามพยังสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะีิไปชาอยู่ใช้สนุชัดมีเพื่อนน้องเพื่อนเพื่อนบ่าูดินไพื้นปัญจขายแหงนะฮะ อันนั้นบ่อเรื่องนั้นบ่อร่อสองล้านสองล้านกีบบ่มีปลายแล้วป่แต่ว่าเรื่องมีโอ้ยมันก็ต้องกลัวหันแหลยเนาะเผื่อเด้เนาะเผื่อต้องเผื่อไว้เผื่อไล่ชุ่งไล่เส้นเผื่อจำชุ่งจำตาในบงในบ้านเนาะสองสามล้านสี่ล้านปุ่นหลยเนาะประมาณนี้เอาก็บโจักเนาะ พันวามีฮนะ <c oughs> อันนี้พันวาจะได้อยู่นี่นะพูนให้กำหนดท่ายก็รห้ามนตสิบหามดพันมาบอกเจ้าอยู่นี่เลยดสิบม้มาเมนห้ออกจากเพือนหลังนี่นนเนาะเจ้าชิมงเบ้บนี่กำมาพนนาเลย Mình bọn mình bón thạch sau là à, người à, nó thấy để để phủ dùng bay chưa đấy nó non phơi nữa như thế tiền nó của rồi bố nó cầm đây nhảy cái này để tiền thấy lắc xì khàng này mình cây đấy này đây nó đây từ như cái nhu đây แต่เช้านี่จะซื้อมากเลยเนาะซ<ด>ื้อมากคบคืดนี่ว่าชิเยติเซน่วาชิเยตเอว่าผลชลัยออกอชิมหามื่นวัชิเยติเพลนเช้านี้เนี่ป็นยังไรออกนะเออเพลนเช้านี่แหละผลชลัยออกบ้านะ<ด>เาปเป<อ>็เนเดกเมืนะอนเนาะฉันเนาะเอามันชิพุกอีโรบอนี่ปชานะนนนะพี่้องเลยเนาะพุกเศษดินคอยดีจนี่ ยันว่าเออมันหกดินเพิ่นเพิ่นก็ได้ครับให้ให้ออกไปเนาะให้ออกไปเยันบ่อ่าคือว่าพี่น้องเลยเนาะอันนี้ก็ทั้งน้องเพิ่นก็อยู่อ่าคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าอยู่คนเดียวมาไม่นี้นแบบรักกูใหญ่เพิ่นเข่าเลยเป็นยังไงเข่านะยังมีอยู่บอมึงน้อยเดียวมึน้อยเดียว เรื่องเขา่าพี่น้องเลยครับภรากรุยย์เป็นคนเคยช่วยอยอยู่เหมืนอนแบบเรื่องเขา่าเน่เรื่องเครื่องใส้เครื่องซอยอมีทางคิดงานเนาะแล้วก็พภรากรุกยย์เป็นเงินมือเข้ามาช่วยหลายอย่างอยู่อยู่ในช่วงน,นี้เนาะพี่น้องเลยจะจะเป็นทางเอลยปานี้เนะาะเยมอบหมายงานให้บริษัทเองเป็นสะพานบุญไทยนะถือว่าหลายหลายอย่างอยู่ มีแต่บวกต้องเพิ่มเติมแล้วเนาะไปหาขุดมินจิโร่ก็คือไปน้ำเนาะโอง่ายก็คือที่โตไปน้ำแนนี้แล้วหักษาไว้ดีๆเนาะหักษาให้มันไว้ดีๆอย่าให้มันเฮอะไรเลยเนาะสำคัญในเรื่องโทรศัพท์เนาะสมัยนี้บ่มีโทรศัพท์อีกเบืนึงถามว่าคือ น้อกคนปัจจุบันนี้เนาะอันใดสำคัญวกลัวบริษันระวังโทรศัพท์กับเขา่าอันใดสำคัญวกลัวสำหรับ b บ u ิ g e t ว่าสำคัญบัตรชวนเนาะนอ่าได้บัตรทั้งสองอย่างก็ดีอย่างเงเนาะแต่ว่าได้อย่างหนึ่งก็ดีใจเนาะได้อย่างหนึ่งก็ดีใจอีกแบบนี้นะอ่าถือว่ามันก็นเป็นอุปกรณ์สื่อสารอ่าอีกอ่าได้รับหนึ่งเนาะน หลายคนต้องมีเนาะมีแล้วก you know, ็ร uh, ักษามันไว้แหละอย่าให้มันตุ๊กแนมเ้อเนาะคือบ่จจิตว่าแหละพี่น้องเอ้เนาะอ่ามันเป็นอ่าน้องเพิ่นเพราะว่าบัจิตว่าสีเอาันะบัตรประจำตัวของบัจจิตเองเปิดให้กับน้องเพิ่นเนาะแต่ว่าทางร้านเพิ่นเนยเนาะค่ะเพิ่นเบอร์อะไรบัตรบัตรอะได้บัตรบัตรอะไ แล้วส e ิได้ตะกี้เนาะได้อ่าเฉพแบบว่าคือญาติพี่น้องคนในภายในครอบครัวเนาะเออนายน้องยามพอเฮ็ดได้อยู่แล้วบาดนีมีได้เนาะญาติพี่น้องอยู่เนาะหมู่คูก็ได้เนาะอ่าหมู่คูคนู้จักนั่นแหละอือ่าเขามีบัตรประจําตัวเขามีบัตรเอ่อใบสมุนโนครัวเนาะโดให้เขาาไปเฮ็ดเด้ออืม ก็ถือว่าให้น้องเพันไปเฮ็ดเองพี่น้องก็จะ่นัะบ่ยากดอกเขาเฮ็ดเ๊ปเดียวนึงงันนั่น่ะตลาดก็ไม่ได้ไก่ปันได้บ่เนาะบ่ไกลปันได้ก็ไม่ได้ไกลปันได้พันว่าพี่น้องเลยเมื่อนี้ไปใช่ไหมใช่ไหมนอนไหนเ่รอเฮะ No. Money bữa này, mời mày hạng. Was it chicken mưa đấy, mà này? Talk nó. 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 nó. Talk nó. mưa nó. nó. Talk nó. Talk nó. nó. Talk nó. Talk nó. nó. đường pha đường nó. nó. Talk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  nó. Phụ nó. Talk nó. lông nó. Talk nó. Talk nó. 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 มื่อนี้กต่ทีมาว่าเรื่องทีข้างน้ำพ่อมแน่เนี่ยเลยน้อีกซิมหาเมื่อเนาะทางเจ้าของดินเพื่นไทยออหัวห็นนองเพิ่นเอาเสามาเน่ยเพิ่นตกใจเลเนาะปุ๊กใท้เดินคอยดีว่าวมาสันเพื่นเ่ยให้ปุ๊กตะกี้เพิ่นก็หอยู่ลล่ี่น้ลงแต่นึ่งคือมีเสาขึ้นมาเพิ่นวัตเออให้ไปเห็นมื่ออื่นจ้ามาขนาน ่าเอาผู้อาศัยเนาะชุดเดรัตเพิ่นเนาะเกินมาบอกได้จังมือและสี่หามือเลยเต้สิบมือขนนาดนั้นเนาะสิบมือจะหามือแสดงว่าเรียบร้อยแล้วโอกาสล้านนึงคือยังอีกสิบมือพี่น้อยเนาะนาวิทย์ให้ในสิบมือยังโอ้ยจะิดว่าจังไงเนาะ น่อยพี่น้องเกคือเก่าเนเดิมคือเก่าเนเคยเนาะมี FC แน่อยู่บ้านใกล้ขึ้นเคียงแน่เนาะเอามาอยู่น้ํานะ่ซั่นอย่าให้ได้เจ้าไปอยู่นําใจบ่ไปเฮ็ดเวียก่ซั่นก็เลยว่าเอ้าถ้าเบิ่งน้องเพิ่นแล้วบ่เห็นน้องเพิ่นบ่ไป่ซั่นเนาะบ่ไปเนาะ มหันไปมหันไปน้องคนบบก้าไปเนาะบบก้าไปใช่พี่น้องเนาะง่ายแต่น้ำบ้านหากินแต่น้ำบ้านเนาะผมเคยไปบ้านอเออที่เคยจีผมเคยไปเล่นั้งแต่ที่สุดจะไปเขาใช่คิงกอกตลาดเก็นกอกไปแต่คานี้เพิ่นว่านะ กะดีคือกันเนาะไอ้เดช่ามันจั่งบ่เสียเงินหลายเกี่ยวเด้เออบัดนี้บ่หาเงินไสละบานีเนาะสั่งนสั่งตัวบาดนี้มันเวลามีดาถึงเวลาเฮาเว้าบ่ชางเด้เนาะได้ลูกเมียมาอยากสั่งครบสั่งครัวมาหาเงินไบดนี้เาตงเพิ่นมสิบอกตัวนี้เนาะตอนนี้เรายังย่านผู้หญิงอยู่ตนี้คุดอเห็นเจ้าอยู่นโคยังแล่นปบแม่นใช่บ่โอ้ย เป็นผู oh, yeah, o, so. ้สาวกะยะเนาะสาวแล่นตำตอทุกตะพื้อจังย่านนะย่านสาย่านสาเออบ่ิกย่านคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะเออิกย่านคือกันเนาะเป็นนเดียวกันซะเฮาเนาะเออมีบ่ซะผมพอได้ใช้อยู่บ่เออเพิ่นหากซื้อได้บ่อนันว่ามี้ด้เนาะบาไก่อนไก่อนไ้บ่ได้เด้อ มีหลายใช่หลายโมเมนต์นิดนึงหลายใช่หลายมาได้เนาะเอาคันว่าเ้าหาเงินน้ำหมดช่วงหมดทันนี่เถอะเราสิไปอยู่นั้มันก่อนได้บ่ไไหรือว่าอย่งไรไปอยู่ก่อนได้บ่จะลองถามบางคนอยูอ่บ่ลองถามบางค <c oughs> นนั่งเถอไปอยู่ก่อนนั่งเถอเพื่อผู้ใหญ่เป็นปีจารณานะ<อ>นเนาะเนชื่อไงก็มีอ่าที่อทางเนาะแมนมันโมเมนของง่ายเลนอะไร เป็นคำคำว่าเออโฮมกันแบบจุดประสงค์ของคนของคนทีอเพื่อนให้เนี่ยมันก็จุบแล้วการพิการอคนอยู่นี่ไงการนี่จำเพื่อนเั่นเติมตันเลยเนาะชื่อดีเนี่ยนันโมเมนต์เขาใั้เขาย้ำว่าว่าเอาสองล้านตัให้เพื่อนเนี่ยในเติที่เขาท่านจะคุยกับเจ้าของคนทักนี่ได้มีแต่เจ้าคุยเปิดเทียงเตือนชู้ใหม่มาคุยได้ว่าไปแบบใหม่แบบนี้ว่ามันเคยเห็นอยู่หลายบ้านเนาะรอย หนึ่งเด้ค่ะเข่ามาไว้เดี๋ยวบอมาได้จริงๆเข่าก็ยังเยังไม่ตักแล้วเนาะมาด้คุดเลยบอจิรมอนมาด้คุดเลยมาด้คุดเลยอ๋อผลต๊มันมมีียมีขายอยู่นะมางานกัการคบตอนคืนนะบการปลาคึอเรานะการตการปลาดูมันได้เหยเด้อ คือมันกูเก่าแล้วเนาะไมากผมมีฮอนแนวสิทังนะใตรอยู่เรามีแต่ขรูสองน่วยน้ำไม่ได้โต้งว่ากินบ่นน้ำฝนกินน้ำไทยฉบับน้ำฝนมันฝนตกก็จะรูปไปโต้งเดินนอนโอ้ไปเอาพุทธมาฉันเนาะถึงน้ำถึงในจะบวหายเนาะน้ำนี่มันกงไงเนี่กินน้ำยังก็ได้น้ำยังก็ได้ชุนได้เหรอชุนชุนไหนก็ปูนโบ นนนไหนกุ้งเานััวกะ้ทอเือฮะ่กุ้งมทอเือน้ช่วงผูคุณได้ใช่ไหิช่วง้ทอดทอดเผือนหลังน้อยฮั่นบอกตหอมตัวนั้นี่ยหอมหอมตัวว่างน่น่ะน้าผูวตัวนั้นหอมหอมหมเือนตัวนั้นมันกะเอาแล้วพี่้องไำนเนาะอยู่ในราคาำนี่กะโอเคแหละดว่าได้ ใครกลัวเฮาสีปุบไตปุบเหนือได้เนาะตะ<ม>กี้พักตะกี้นอนอยู่ใช้กอบเวลียงตะกี้เห็นเจ้าอยู่กลางเฮือนนังตองบอกนอนนั่งข<อ>ี้ดินเลยนอนขี้ดิน,น,ลนเลยบอก<อ>ไปที่นห่เนาะประมาเปินให้อยู่วันนี้จะเป็นเทศกสิย่ายไปตั้งมองไดแล้อีกที่หาเมือเป่นไห้เวลาในอีก1ิม,มือนนิหาก็ได้หาเมือได้บอกครับคุ้เออวัอ พี่น้องเอ้ยเน่ยนะเฮือนก็ได้เนาะคือว่าอันน uh> ั้นพี่น้องเอ้ยเนาะยังเอาผ้านี่เฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะอือผ้ากลางนี่เออมันเป็นดินมวมแล้วเนาะอ่าเป็นดินมวม็ดินอ่อนบ่ได้เวลาเฮาิ่ก็ออนเอยเขาจะมาไปใชาน่ะ เนึงอย่นี้มันบ่ก็เปียกเสีขึ้นมาจูไพจูไพอยู่บ่ใช่กันขึ้นจูน้ำในได้เห็นเนาะสญานครับเนาะทำมาในช่วงชิมือ้นมเบือลยนี่เบือเปเลยได้นี่ีคน้องเ้เนาะเอาห่มผืนนอนในเปียกเบเลยเนาะเบิ่งเลยแล้นอนเป็นนิ่มได้บัดอ้อนทัอยู่บ่ เกี้นอนาดว่าะกนะเขาห่มเตาโอ้พีเร ouais ่ามอแล้เราโ้มันคักแล้วั่พี่อเนยิเนาะเฮ็ดนี้กินเหเร่งน่นเฮ็ดเนนีกินด ไม่จตกบอจะบอกได้อวดอีกเนาะมิเข้าที่หลอกเนาะาคุณพงกิโลให้ผของเจ้าใส่ของบอใส่ของน้ำแม่อันนี้คืออาชีพเพิ่นพี่น้องเลยเนาะไอซีจะหน่อยแก่เกี่ยวข้าวเขาจ้างแถวนี้เลยเนาะเวียดน้ำหวานนี่เพชรยูทเนาะ ตะกช่วงเรงนี่เจ้าเสีดเวี่งเงี้ยเมือนหาร์ซ่วงแรงมันากี่ซีขายเบาหลังๆเลยเพิ่นได้ยินเลยซีเ้อเพิ่น,นบริยนนนินเลจะบ,บ,บอกโผลยเพิ่นโทรศัพท์เพิ่นบบมีไม้เพิ่นตั้งไว้ไกลเพินบารีบาีมีไม้เนาะเอาแล่เฮ้ยเนาะสู้ๆเนาะคน ใครยีดอกน้องเพิ่นเคยดินเคยใช้ยูโทรศัพท์ก็ได้เนาะเคยใช้เป็นยีดอกเคเป็นยีดอกคือนี้เนาะาแต่มันไหวให้ดีๆบาดนี้เด้อะสมกับทางรักเนี่ยเป็ดซื้อให้อะไรเนาะอย่าให้มูยืมได้เนาะเดี๋ยวเราจะไปเด่นไปคุดยีดอกยีดอกจะพาเจดงไปเลวเด้อเอาตรงยางไปน้ำยาฝนตกกว่าทำเจ้าป้าไปเพื่อนนี่นั่นอะไรก็นเรียบร้อยหมูปลอดไฟเลยเนาะไฟปลอดไฟ อตัวสัตว์มันมันแนวติดโตอยู่แล้วเนาะนี่ตัวสัตว์นี่มีแฮงนี่สากับปะเอาไว้เลยหนังหนังนาเออสากก็ยังบ่กล้าปะก็นั่งเ่าแล้วเนาะต้องเ่าบ่คันไปเออเอาคิเอาน่เนาะเห็นเลยมันจังได้มันสิปลอดภัยแหละเนาะด้ไดมันกับเฮาเฮาไปสากกับเฮาบ่เ่าัเียบ่เออเียได้ตู มันหายเลยตู้ใช้ขายบ่ได้เนาะเวลาไปขอสังก็มันเขาเจ้ากับชมุนเขามีเงินกับเขาให้เขานั่พอเขาบ่าวเขาเนาะนะคอสังใเเลยนาะตู้เจ้าไปสักอยู่ใช้ชมูนอาเอฟที่สามเยอะคืนน้องอ๋อไปขอสังน้ำเพลินอืมอืมอืนั่นแหละต้องขอสังน้ำเพลินขอสังน้ำเขาเจ้าเพราะว่าเขาสีชมุนว่ามันเฮียมันหยางมันเสียแล้วเขาสีอัน เบาใช่พนั้นพนี้กับพอได้ได้นอนเบาจริงเนาะมันภาษาต่อท่าภาษาเมื่อไรนะพูดง่ายใช่หนงมาแถวบ้านนอกบ้านหน้าเขานี่แห้งเต็กเอาบ่มีนี่แห้งเบาเงี้ยพอเมยบ่มีไอ้หน้องบ่มีแห้งเบาเงี่ยนั่งเผาก็แล้วเบาปลอดภัยนักงเผาได้เนาะนั่งเผาเอ๋อคืออะไรมันเท้าชีออกไปเท้าก็จังพูดออกมาเนาะออกมาคือทั้งง่ายเมื่อนี่คือเจ้าไปแาลูกจะได้แฉไว้ด้วย หาเงินชื่อเขาชื่อน้ำแน่บัดนี่หาเงินชื่อบัตรเต็เงินน้ำแน่ไวอยู่บ่ไวเนาะอยากได้เตือนงนะบ่ทดสอบนี่ดูจะได้โออยากได้เตือนีล้คือสี่คือคักเปอร์เซนต์แลได้บ่ครับเจ็ดเอาะสี่ลองเลยอ่าสี่ในนี่แหละก็่ถือว่าในเรื่องเครื่องของเนาะอ่าเป็นก็เอาขึ้นปลาใบถึงเนาะ ไปไปเถอะเดินสวยได้เหรอมือนีเนาะในที่นอนใหม่ก็เด่นเต่เศร้านั่นแหละวะเขาบอกว่าเดน่วยแล้วเพราเขาเคยตื่นไปคุณกิโรแต่เลิกนะทำไปเพื่อย่างรฮอนป่าไปประมาณจังุ่งใช่ไปคุณมิกิโรไปแต่เเศ้าเนาะแต่ละมือต้องหาคุณมิกิโรเนาะต้องหาคุณมิกิโลเลยพี่นองแต่ละมือนะเพรได้ มาเด็กเขาเด็กน้ำแน่หม้อ่นกับป้าไปนอกนี่เลยเคื่อนกับซิงงซีลุงอะไเคื่อนกได้เนาะติงลุงนวลนวลนวลแพ่อเฮงแล้วเนาะเอ้ยพี่เราเอขามีขาวหาชลตั้งนี่าง่ว่าเซ่บ้อยจ้ะทรงชีซ่เนาะ่ช่จะอายามมือนข่าอยู่าทางในบ่ บ่นอันน่ะเสื้อปกไว้เนาะที่นอนปกไว้เด้อโอ้คักแน่ดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอ้าเอ้าเด้อน้องยำดุมันขยันเนาะเป็นคนดีเนาะรักษาเครื่องของเพิ่นอ่ายุงให้เด้ออ่าเอา สำหรับคลิปนี้ก็ติดตามรับชมคลิปต่อไปเอฟซี FC พิจรารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะครอบคอออรบคุณน้องจำเป็นใดก็ได้เนาะจังหวะกันพี่น้องกัยสำหรับคลิปนี้ทำบุญจิตเอง,นนองเนาะขอบน้องจำขอกล่าวครัว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีมีดีมีแหงง้งมุ่สู่คนเด้อ